เค
สวัสดีครับ ผมชื่อต้าเพื่อนจ้าครับ
สวัสดีครับแบงค์เหมือนกันเบือนจ่า
ผมครับ แมนครับ พี่จ้า
พี่จ้า
น่ะกูว่าพี่มึง
พี่จ้าพี่จ้าพี่จ๋า
นี่
มะม่วงน้ำปลาหวานครับ
บอกไปด้วยบอกกลับมาไว
กลับมาไวๆนะจ้าพวกเราทุกคนคิดถึงนาย
ไม่
นี่
รักนะแต่กล้าบอกคนมันเยอะ
จุ๊บ
ไอายสื่อ
จุ๊บจุ๊บ
จึ๊บตูดทีนึง
นี่ นี่ขนาดไม่อายเนี่ย
เฮ้ยมะม่วงกินนี่โอ้โหจ้ากินเปล่า
เอาเลยครับ แบ่งแบ่งจ้าแบ่งจ้า
กินเปล่า มึงรอมาวันหลัง
อ่า
วันหลังไม่มีมีแต่วันหน้าเพื่อนมาเลิกดีกว่าร้อง
เอา
ยัง
เพลงเหรอ
แล้วเลิก
ยังยัง ยังไม่เลิก
เรามาร้องเพลงกันดีกว่าครับ
เอามาร้องเพลงให้เหรอครับ ถ้าผมกินอีกนานนะขี้แตกแน่
อ่ะ
อ่า
เราจะมาร้องเพลงอะไรกันครับ
งำงำงำเรามาร้องเพลง
เราแล้วนาย
แอปดีกว่า
เราแล้วนาย
อ๋อ นายและเราครับ
เฮ้ย เราแล้วนาย
อ๋อนายและเราครับ
เราแล้วนาย
เออเราและนายครับ
เฮ้ย
ถูกแล้ว เล่นอะไรอ่ะ รับมุกเราด้วยอ่ะ ไม่เอานะไม่เอา
พอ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 เดี๋ยวเรา
ๆเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
จะหาขี้แตก
ดีๆอย่าตลก
เดี๋ยวร้องร้อง
เข้าเข้าเรื่องกันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เข้าเพลง
ก็เพลงกันดีกว่าครับ
เข้าเพลงกันดีกว่าครับ อ่ะสามแปดปุ๊บปุ๊บโอ้
เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
สามหนึ่งศูนย์
เอาอีกแล้ว
เอาครับ
อ่ะครับ วงนี้ห้ามติดต่อกลับมานะครับ ห้ามโพสต์ห้ามอะไรต่อมากลับมานะ
สามสามหนึ่งศูนย์โนเกียแล้วเนี่ยเอา
โอเค
เอาเอาเอาทีเอาที
เดี๋ยวมะม่วงติดคอ
โอ๊ยลำบากใจกับวงนี้ ย้ายวงเนี่ยผมอะ
อ่ะ
ฮาก่อนฮาก่อนตลอด
อ่ะ อ่ะสามสี่
วันคืนที่เนิ่น
วันคืนที่เนิ่นนาน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลองผิดก่อน
นาน
เอาให้แม่
เอา
ให้แม่เริ่มให้แม่เริ่ม
สามสี่
วันคืนที่เนิ่นนาน
ที่มี
ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้จนเพื่อความฝัน มีคำสัญญาว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนที่มี
ไป อะไร
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนายจดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา
โอ้ย
จะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ดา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  ดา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 โอ้ดาดาดีดาไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน
วันนี้ไม่จะให้เพื่อนที่มี
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
ไปตลอดไปไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คลิปนี้จะลบภายใน 10 วิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้า
กู